ครับสวัสดีปีใหม่ครับ
สวัสดีปีใหม่ครับ
ครับ
สวัสดีปีใหม่ปีกระต่ายปีสองพันห้าร้อยหกสิบหกนะครับ
ครับ
เราก็ ปีที่ไอ้ข่าวเทปที่แล้วเนี่ยเราได้สะท้อนถึงเรื่องปากท้องว่าปีหกหกเนี่ยเราจะอดหรือจะอิ่มวันนี้เราก็มาพูดกันต่อถึงว่า ปีนี้เนี่ย เราจะรอด ด้วยปัจจัยอะไรบ้าง
ครับ
นะครับซึ่งจะต้องมีการบริหารเชิงเศรษฐกิจมหภาคในปีหกหก
ครับ
จะทำยังไงเพื่อที่จะให้
ครับ
เศรษฐกิจไปได้
ครับ
ปากท้องของประชาชน กินอิ่มนอนหลับไม่อดนะฝากเป็นโจทย์สำหรับการเมือง
คือ เออเขาต้องไปคิดอ่า
ที่จะต้องหาเสียงจะต้องไปคิด
ครับเขาต้องไปคิด
ว่าทำไงเพราะว่า
ครับ
ภาครัฐบาลต่อไปเนี่ยปัญหาเศรษฐกิจเป็นเรื่องสำคัญมากที่จะต้องดำเนินการ
อืม อืม
อือฮึ
ในในช่วงสมัยหน้า
ครับครับ
นะครับ
คือคล้ายๆว่าประเด็นที่ประเด็นนโยบายที่สภาพัฒน์นำเสนอเนี่ยมันเป็นประเด็นพื้นฐานทางเศรษฐกิจที่ยังไงไม่ว่าใครมาคุณต้องคุณต้องจัดการ
ใช่ ถูกต้อง ถูก
นะครับ เพื่อเพื่อที่จะเอ่อรองรับ
อืม อืม
ปัญหาใหญ่อะคล้ายๆเงี้ยนะ
เออ
ก็
เลสประเด็นแรกที่สภาพัฒน์เขาทิ้งโจทย์ไว้ให้เนี่ยนะครับคือ
ครับครับ
ข้อที่หนึ่งการดูแลแก้ไขปัญหาหนี้ของลูกหนี้รายย่อย
อือฮึ
ทั้งภาคครัวเรือนและภาคธุรกิจขนาดกลางและขนาดย่อมเอส
ครับ
เอ็ม อี
อืมแสดงเขาให้ความสำคัญมากนะ
ใช่
มาก
แล้วเขาเห็นตัวเลขชัดว่าหนี้ครัวเรือนของเรามันสูงมากที่ปีหกห้าเราเคยทำเทปมาแล้วว่า หนี้ครัวเรือนของเรามันสูงถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์
มันสูงขยายตัวอ่าใช่ใช่
ของ จีดี พีแล้วนะครับ แล้วก็หนี้ นะครับของ เอส เอ็ม อี หรือหนี้รายย่อยนี่ก็เยอะ ทีนี้เนี่ยแต่ของเทปที่แล้วที่เราพูดถึงเรื่องของเดือนไตรมาสสองไตรมาสสามเนี่ยที่มันเกิดว่างเนี่ยเขาบอกเนี่ยช่วงไตรมาสสองไตรมาสสามเนี่ยสิ่งที่คุณระวังต้องระวังมากที่สุดก็คือหนี้
ใช่
เอ็น พี แอล ของกลุ่มธุรกิจเล็กขนาดเล็กขนาดย่อมเนี่ยคุณต้องระวัง เพราะว่าถ้าเมื่อไหร่เศรษฐกิจมันชะลอตัวเศรษฐกิจมันตกต่ำการบริโภคภายในมันลดลงเนี่ยพวกนี้เนี่ยจะรับผลกระทบมาก
ใช่
แต่ว่าเราไม่รู้นะว่ามาตรการคืออะไรนะแต่เพียงแต่เขาตั้งเป็นประเด็นว่าจะต้องดูแลแก้ไข
อืม
ก็เป็นโจทย์
เออก็เป็นโจทย์ไป
ให้กับพวกรัฐบาลชุดใหม่ว่าจะทำยังไงจะแก้ปัญหาจะมีมาตรการอะไร
เออนี่แหละ แต่เจอแน่นอน
ลงไปอ่าแต่ต้องเจอแน่นอน
แน่นอน
เจอแน่นอน
นะครับ
ครับ
อือฮึ
ข้อที่สองก็คือการดูแลผลิตภัณฑ์ภาคการเกษตร
อือฮึ
นะรายได้เกษตรกรโดยการฟื้นฟูเกษตรกรให้ที่ได้รับผลกระทบจากอุทกภัยและเตรียมมาตรการรองรับสินค้าเกษตรที่ออกสู่ตลาดในฤดูเพาะปลูก สองห้าหกหกทับสองห้าหกเจ็ด
คือปีนี้เนี่ยนะเป็นปีที่เกษตรกรเหนื่อยที่สุด เหตุผลเพราะน้ำท่วมไม่หยุด ไล่กันมาตลอดเลยนี่ขณะ ไอ้ปลายปีแล้วเนี่ยนะภาคใต้ยังโดนหนักเลย เพราะฉะนั้นเนี่ย หนึ่งเนี่ยเกษตรกรเนี่ยพืชผลล้ม อีสานมาก่อนมาจนกระทั่งเป็นถึงทางใต้พอล้มกว่าคุณจะฟื้น ฟื้นฟื้นมาเป็นฤดูเพาะปลูกใหม่แล้วบังเอิญไปเจอผู้บริโภคไม่มีตังค์อีกนี่ประเด็นมันคือว่า จะช่วยเกษตรกรเหล่านี้อย่างไร
ใช่พวกนี้อาจารย์อย่าลืมว่าเขามีผลผลิตปีละครั้งนะ
อย่างไร
ถูกต้อง
พอล่วงนี้เนี่ยเขาต้องรอปีหน้านะเพราะฉะนั้นช่วงนี้เขาจะดำรงชีพยังไง
ถูก
นะฮะในประเด็นข้อที่สามการรักษาแรงขับเคลื่อนจากการส่งออกสินค้า
ครับ อืม
อืม
คือคือข้อนี้เนี่ยเมื่อเทปที่แล้วเนี่ยอาจารย์
ครับ
เห็นแล้วตัวเลขส่งออก
มันลดลง
นั้นลดลง
มันลดลงอย่างฮวบฮาบเลยนะ
ครับครับ
ครับ
เพราะฉะนั้นกลไกในการที่จะขับเคลื่อนในเรื่องการส่งออกเนี่ยโอ้โหมันเป็นกงจักรที่ต้องขับเคลื่อนอย่างแรงสำหรับปีนี้
มันยากมากนะเพราะว่าที่เราพูดเทปที่แล้วเนี่ยเราบอกว่าตลาดส่งออกใหญ่เนี่ยเศรษฐกิจมันถดถอย เพราะฉะนั้นเนี่ยความสามารถในการซื้อของเขาอ่ะมันลดลงพูดง่ายๆ
พอลดลง
ในเรื่องการส่งออก
ครับ ครับ
นะครับข้อที่สี่การสนับสนุนการฟื้นตัวของการท่องเที่ยวและบริการเกี่ยวเนื่อง
ครับ
นะฮะอันนี้ก็คือความคาดหวังที่จะเป็นกุญแจดอกหนึ่งที่จะไปช่วยเศรษฐกิจ
ครับ ครับ
นะฮะ
ก็เราคาดหวังเยอะนะกับการท่องเที่ยวนะ
ไม่ผมผมว่าภาคเอกชนก็พร้อมมากนะ
อืม
เรื่องการท่องเที่ยวเนี่ยนะครับเขาก็พยายามที่จะ
เร็ว
ดูแลรักษาไอ้สภาพต่างๆที่มันมีอยู่เนี่ยไม่ว่าโรงแรมร้านอาหารต่างๆเนี่ยนะเขาก็พร้อมนะครับอันนี้เป็นเป็นเรื่องสำคัญเรื่องท่องเที่ยวถือว่าเป็นรายได้ที่สำคัญมากๆอัน
อีกหัวข้อหนึ่งเนี่ยครับเรื่องส่งเสริมการลงทุนภาคเอกชน
อันนี้ก็แบบที่เราเหมือนเราพูดเทปที่แล้วว่า มันเป็นช่วงรอยต่อไงเพราะฉะนั้นเนี่ย คือมาตรฐานการส่งเสริมการลงทุนของเรามันมีอยู่แล้วเป็นมาตรฐานที่ผ่าน บี โอ บี ไอ นะครับทีนี้นักลงทุนเนี่ยเวลาเขาพิจารณาเนี่ยมันพิจารณาหลายอย่างพิจารณาเปรียบเทียบนะว่า ปัจจัยพื้นฐานเช่น ไอ้ทรัพยากรมนุษย์เนี่ยความสามารถของทรัพยากรมนุษย์ของเราโดยเปรียบเทียบกับประเทศอื่นเนี่ยมันเป็นยังไงนะครับเรื่องของระบบภาษีเป็นยังไงเรื่องของกระบวนการในการติดต่อทำงานขออนุญาตเป็นยังไงซึ่งอย่างนี้เนี่ย มันพูดกันมานานแล้วนะครับที่ที่เราควรจะ ถูกปรับปรุงให้มันดีขึ้นนะฮะ
ก็ช่วงนี้เป็นช่วงรอยต่อก็รอรัฐบาลใหม่ รัฐบาลเก่าเขาไม่ได้ทำอะไรที่จะคิดใหม่ๆที่จะเพิ่มเติมลงไป
คืออย่างนี้ ถ้าปัจจัยที่ support เรื่องการลงทุนดีเนี่ยนะครับ ถึงแม้มันจะมีรอยต่อเนี่ยมันก็นิดเดียว
ใช่
แต่ประเทศที่มันมันเปลี่ยนรัฐบาลอย่างอย่างอย่างที่อื่นเนี่ยนะ เรื่องรอยต่อมันนิดเดียวแต่เนื่องจากพื้นฐานมันดีเช่นเรื่องของทรัพยากรมนุษย์ความสามารถทรัพยากรมนุษย์แรงงานมีประสิทธิภาพนะครับโครงสร้างพื้นฐานดี
โครงสร้างพื้นฐาน
โน่นนี่นั่นดีเพราะฉะนั้นรอยต่อก็นิดเดียวเพราะรอยต่อที่มาเนี่ยเปลี่ยนไม่มากหรอก
ระบบ ข้อที่หก การขับเคลื่อนการใช้จ่าย และการลงทุนภาครัฐ เราเห็นแล้วนะฮะในเทปที่แล้ว ว่าค่าใช้จ่ายภาครัฐนะฮะตัวงบประมาณที่ลงไปสู่ระดับการบริหารจัดการในระดับท้องถิ่นนะฮะระดับพื้นที่เนี่ยลดลงกว่าปีที่แล้ว
ลดลง ลดลง มีเงินลงทุนน้อยลงครับ
มีเงินลงทุนเอง
ครับ
นะฮะก็น้อยลงนะครับ
เพราะเรามีภาระผูกพันในโครงสร้างที่เราทำอยู่แล้ว
ใช่
เยอะที่ต้องจ่ายอยู่แล้ว
อืม
เพราะมันจะไม่มีโครงการใหม่เท่าไหร่
นะ
ใช่โครงการใหม่ที่จะทำให้เกิดพัฒนาเนี่ยมันน้อยลง
อ่า
ทีนี้ถามว่า ถามว่าจะทำยังไง จริงๆแล้วเนี่ยนะในทางกลไกในทางกลไกของรัฐะเนี่ยนะก็ยังมีความสามารถในทำได้นะ
ครับ
มีทำได้แต่ว่าประเด็นเป็นประเด็นมันก็มีคนมีคนเคยเสนอนะว่าเขาตั้งประเด็นว่าทุนสำรองระหว่างประเทศของเราเนี่ยที่มันสูงเกินมากเนี่ยทำไมคุณไม่ใช้ทุนสำรองอันนี้เนี่ยมาสร้างโครงสร้างพื้นฐานทางเศรษฐกิจ
ทำได้ไงอาจารย์
การกู้เงินจากต่างประเทศมาเนี่ยก็ยังทำได้แต่ว่าประเด็นของเราที่มันน่ากลัวคือว่าการบริหารเงินกู้เนี่ยไอ้นี่ที่น่ากลัวว่าคุณกู้มาแล้วคุณได้ทำ หรือเปล่าหรือแบบศรีลังกา กู้เงินมาสร้างท่าเรือแล้วกับท่าเรือไม่มี
ไม่มีงานใช้ ไม่มีรายได้
กับเจ๊งเลย
หัวข้อต่อไปการติดตามเฝ้าระวังและเตรียมมาตรการรองรับความผันผวนของเศรษฐกิจและการเงินโลก
ครับ อ่า
อันนี้ผมถือเป็นหัวข้อใหญ่นะ
อ่า
ไอ้เศรษฐกิจโลกเนี่ย เราเข้าไปแก้เองไม่ได้
ถูก
นอกจากเราจะปรับตัวเองแก้ไขภาวะเพื่อรองรับเพื่อรับสถานการณ์พวกนั้นให้ได้อย่างมีประสิทธิภาพและมีเสถียรภาพนะครับ
ครับ
ไอ เอ็ม เอฟ บอกว่าปีหกหกนี่นะจะมีหลายประเทศเนี่ยนะ เตรียมตัวไปกู้เงิน <laughs> ยังไง
หัวข้อสุดท้ายครับข้อที่แปดนะครับนะฮะที่ทางสภาพัฒน์วอร์นิ่งมาในเรื่องของนโยบายเศรษฐกิจมหภาค
ครับ ครับ ครับ
การติดตามและเฝ้าระวังเตรียมความพร้อมรองรับสถานการณ์การแพร่ระบาดและการกลายพันธุ์ของโควิด
ก็แสดงว่าโควิดยังไม่จบ
มันยังอยู่
ไม่จบ
นะครับ
ต้องอยู่กับมันเขาบอกเขาต้องอยู่กับมันแล้วตอนนี้
นะฮะก็อยู่กับมนุษย์แล้วไงทีนี้เมื่อมันอยู่กับมนุษย์แล้วเนี่ยปัญหาคือว่าต้นทุนในเรื่องสุขภาพของคนเราเนี่ยมันเพิ่มสูงขึ้นนะ
ใช่ คนอ่า ถูก
นะฮะประเด็นทั้งแปดข้อนะฮะที่เราหยิบมาให้เห็นถึงเรื่องเศรษฐกิจมหภาคสำหรับปีนี้ปี นะฮะกระต่ายทองเนี่ยนะฮะยังเป็น ภาระหน้าที่หนักนะฮะของ
ครับ
ครับ
รัฐบาลชุดใหม่
ครับครับ
เรามาบอกกล่าวท่านว่า ภัยพวกนี้มันจะมาถึงแล้วนะ
ถึงแล้วถึงแล้ว
มันจะถึงถึงแล้วถึง
ใช่
ถึงแล้ว
แล้ว
มาแล้ว
และ
ถึงแล้วเนี่ยถึงมาถามพี่ดำว่าตกลงที่เราพูดมาทั้งหมดอิ่มหรืออด
ใช่ใช่ คือภัยมันมาเคาะประตูบ้านแล้ว
ท่านก็ประเมินตัวท่านเองแล้วกันว่าท่านจะอิ่มยังไง จะอดยังไงเพราะว่ามันก็ต้องทำ
ไม่มีใครอยากอดอ่ะ
<laughs> มันต้องทำทั้งสองอย่างเพื่อที่จะเอาตัวรอดอย่าง
ครับแต่เราจะอยากให้ความหวัง มากับประชาชนประชาชนก็เพียงแต่รับทราบว่ามันมีข้อมูลแบบนี้แต่ไม่ไม่ควรจะหมดหวังนะครับถึงแม้จะไม่อิ่มแต่ว่าก็ต้องมีหวังก็คิดว่าปลายปีเนี่ยกระต่ายก็อาจจะเป็นกระต่ายทองได้
นี่นี่
นะครับเพื่อให้ให้ให้ทุกคนมีความสุข
ครับ ครับผมครับก็จบแค่นี้วันนี้ก็เตือนภัยกันเตือนภัยทางนี้กันนะเ
นะครับ
ครับนะฮะ
ศรษฐกิจโลกสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีปีใหม่ครับ
สวัสดีปีใหม่
สวัสดีครับ